อุ้ยยา
ให้แบบนี้ค่ะ
อ่ะให้หมอมีเร็ว เฮ้ย <laughs> อ่ะ ใบไม้แห้งอ่ะจับเลยลูกป้าเล่นด้วย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก
นั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
โอเค
ถ้าหม่ำหม่ำทำไงก่อน โอ้มัม
มัมเอาเช็ดมือก่อนเร็วเช็ดมือก่อนเช็ดมือแบบนี้เอาดีนี่เช็ดมือให้พี่เจหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ จะเอว้าว
ว้าว ไหนว้าวสิ
ทำปาก
อื
อ่ะหนูถือกินเองได้เลยเพราะหนูเช็ดมือแล้วลูก
ม
คุณพ่อแม่ไม่กังวลเลยนะคะ เวลาพาพีเจมานอกบ้านแบบนี้แล้วเขาก็ชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่มีนี่เลยดีนี่ Baby Wipes นะคะ สูตรออร์แกนิกนะคะ ก็คืออ่อนโยนต่อผิวด้วย แล้วก็ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสที่เขาไปจับอะไรแบบนี้นะคะ ในการเช็ดมือของเขานะคะ